อ่าสวัสดีครับเราจะทุบอ่ะมาดูอีกวันหนึ่ง วันที่สองฝนก็มาแล้วแผ่นแคทเราก็ยังลงไม่ได้เหมือนเดิม ตามเดิมนี่ครับผลงานก็ยังไม่มา คนขับเกณฑ์โอ้เดี๋ยวติดเหลือง อ่าครับอยู่นี่ครับ หัวหน้าแผ่นก็มาเรียบร้อยแล้ว เราสัมภาษณ์สักหน่อย ว่าไงหัวหน้าวันเนี้ย
เปียกเปียกเปียกครับ
เปียกวันนี้คาดว่าจะเสร็จกี่โมงนะครับเนี่ย
ตั้งแต่แล้วนี่
อ๋อวันนี้งานยุ่งเขาด้วยดิเบอร์หนึ่ง
งานหลาย
เออ งานหลาย อ่าครับคุณประดิษฐ์โหติดเหลืองแน่เลยนี่ โอ้นี่ครับมาด้วยภาพนี้เลยครับ ภาพบาดหูบาดตา เรามาดูอีกที ดูรถแผ่นก็มา จอดอยู่นี่ เหมือนเดิมฝนตก ตีห้า อ่าไปดูกันครับครับ อ่าว่าไงครับ
ครับผม
อ่าคาดว่าจะกี่โมงวันเนี้ย
ประมาณเที่ยง
เที่ยงอีกนะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเวลา
เออแล้วพี่หมูไม่มาวันนี้หมูอ่ะ
หมูรถที่จอด
โอเคครับ อ่าครับ หนาวเริ่มหนาวแล้วดูฝนครับ คิดว่าจะปกเก่า อ่าครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ละครับ ครับครับครับ